สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Tarot ค่ะ หัวข้อคลิปของเราวันนี้ก็คือ ความรักครั้งถัดไปของคุณ ในบางคนบางคู่ คนทั้งคู่อาจเคยเจอกันมาแล้ว เป็นความทรงจำเก่าๆ แต่ก็ยากจะลืมเลือน และยังคงคิดถึงกันเสมอ และในอีกกรณีหนึ่ง คนที่คุณรักได้จากโลกนี้ไปแล้ว และมันยากที่คุณจะต้องตัดใจหรือปล่อยวางจากรักครั้งนี้ แต่รักครั้งใหม่นี้ที่จะเข้ามาเป็นความรักที่หอมหวานละมุนเป็นอย่างมาก คุณจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันแบบเรียบง่ายและสงบ คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่จากการเดินทาง รวมถึงการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนทางน้ำทางทะเล หรือคุณอาจจะเจอกันในต่างประเทศ เป็นประเทศที่เป็นเกาะ เป็นเมืองที่สวยงามก็เป็นได้ คุณทั้งคู่เมื่อเจอกันแล้ว จะให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นอย่างมาก และมีเมตตาต่อกันสูง เป็นชีวิตที่สงบสุข